สวัสดีพฤหัสนะคะ สวัสดีพร้อมดอกไม้สวยๆ จ้า ไม้สวยๆ นี่บานเต็มที่แล้วนี่ บานเต็มที่แล้ว สวยมากเลย สวยงามมากเลย นี่ค่ะ สวยงามมากเลย สวัสดี <laughs> ทนทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสิวันนี้อากาศ แดดเห็นไหม แดดกำลังขึ้นเลยนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะนี่ 7 โมงกว่านะคะ ตอนนี้ 7 โมงครึ่งนะคะ เวลา 7 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ อากาศดีดีวันนี้นะคุณนะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ นกก็เยอะนะ เอาแม่ปัง แม่ปัง <laughs> โอ้ย บ่ได้เบิ่ง เบิ่งแต่ฟ้า อ่อนซ้อนฟ้าหลาย สวัสดีค่ะแม่ปัง โอ้ย มาดูบรรยากาศตอน 7 โมงครึ่งค่ะแม่ปัง 7 โมงครึ่งนะคะ 7 โมงครึ่งทางเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ส่องแสงสวยงามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 14 ล้านดวงตาดวงใจนะคะ ที่เข้ามาดูบรรยากาศวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณ 40 ล้านดวงตานะคะ เอาขึ้นข้างบนหน่อยเพราะว่ามันติดรถ กลัวมันจะโดนทะเบียนรถเขานะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ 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 อากาศดีมากเลย ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะ ที่มันไม่มีใบแถวนั้นนะ เมื่อก่อนนะใบมันจะสวยมากเลยนะน่ะ มันจะเป็นสีแดงสวยมากเลย เดี๋ยวจะพาข้ามไปฝั่งนั้นนะ จะพาเดินไปฝั่งนั้น แล้วก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 125 ดู ร้านดวงตาดวงใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียน นะคะนี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนเด็กนะคะ ไปเดี๋ยวจะพาข้ามถนนที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาจะจอดให้เราเห็นไหม ขนาดเรายังไม่ได้เดินมาน่ะ เขาจอดรอเราแล้วนะ เขา ไอ้นี่ดีมากเลยที่นี่น่ะ มารยาทดีมากเลยค่ะ ขนาดเรายังไม่ได้นั่นนะ เราแค่ว่าจะเตรียมข้ามแค่นั้นแหละ เขาก็ชะลอให้เราแล้ว จอดให้เราแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณภาษาอังกฤษนะก็เข้ามา ดีดีนะ ไม่รู้ แต่ก็ไปเยี่ยมบ้านแล้วล่ะ เขามียอดเยอะแล้วนั่นน่ะ เขาก็มาให้กำลังใจเรา นี่ค่ะ ที่จะเดินข้ามมา อยากจะให้มาดูดอกไม้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้สวยสวยนะคะ นี่ นี่เห็นไหม มีนกด้วย ดูยังไงเนาะจะเห็นมันสะท้อนไอ้นั่นพระ นี่เห็นไหม มีนกด้วยนะคะนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ทุกท่าน เห็นไหมคะนั่นน่ะ น้องนกน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักนะคะ น่ะเขาก็มาชมดอกไม้สวยๆเหมือนกันเราเลย นั่นไงคะ สวยนะคะน่ะ สวัสดีค่ะ เอาไปแล้ว สวัสดีค่ะ เอ้ยน้องพามาเบิ่งดอกไม้ต้นนี้ งามคักแต่มันอยู่บ้านเขาเจ้านะ มันอยู่ข้างในบ้านเขาเจ้านะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มากๆค่ะ เห็นไหม สวยเนาะ ไม่รู้ดอกอะไรนะ นี่นะคะ นี่ เอา โอ้ยเนาะ มือข่อยไปโดนใจเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องแมวเอ้ย เอ้ย เพลงมือข่อยไปโดนอันใดล่ะบัดนี้ อ้าว ใส่เนาะบัดนี้ อันนี้บ่ เอาข่อยกดมั่วเด้อไอ้เพลง เพลงกดออกหม่องใดละบัดนี้ เอาแล้วบัดนี้ <laughs> มือข้อยไปโดนหม่องนี้แหม อีหยังเนาะ สามจุดไข่ปลานี่ อ๋อ บ่แม่น โอ้ยเนาะ ใส่เนาะบัดเนาะ เพลงมือข้อยไปโดน นี่เด้อ มันก็เลยอยู่แบบนี้เด้อ บัดนี้เด้อพี่น้องแมวเอ้ย <laughs> ว่าแต่อันนี้ผัด โอ้ยเนาะ มือก็ได้เนาะ มือไปโดนแหมเพลง เอานี่ นี่นะคะ สวยเนาะ คุณกมลรัตน์ สวัสดีค่ะ มันละขึ้น แสงพระอาทิตย์ โอ้ยเนาะ กดหม่องใดเนาะ ข้อยบ่กล้ากดเด้นี่ ไว้ถ้ากดอันบัดลงพุ้นละ มันขึ้นจังใดบุหน้าจอนี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณ 116 ล้านดวงตาดวงใจนะคะ เราจะมาจอดดูไอ้ดอกไม้สวยๆ อุ้ยดูสินะ เมฆนะ เห็นบ่ เมฆสวยมากเลยค่ะ นี่มันเป็นรอยนี่นะ เหมือนพญานาคเลยเนาะ นี่นะ ท้องฟ้าเป็นพญานาคนะนี่ <laughs> ดูสิ ดูสิคะ คุณยาย คุณยาย มาดูท้องฟ้าสินี่ เหมือนพญานาคเลยค่ะนี่ นี่น่ะ คุณยายดูดอกไม้สวยนี่ คุณพี่อู พี่อู สวัสดีค่ะ พามาจอดดูดอกไม้สวยต้นนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นดอกอะไรนะคะ หนูว่าจะไอ้นี่นะ เอามือซูมเข้า แต่มือไปโดนอะไรไม่รู้นะ หนูก็เลยไม่กล้ากดอีกเลย กลัว <laughs> กลัวมันไปที่อื่น ใช่ค่ะคุณยาย ไอ้ตูมใหญ่มากนะคะนี่ ตูมใหญ่มากค่ะคุณยาย ตอนเข้ามาทีแรกนกอยู่ที่นี่ตัวอย่างใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเนาะ สวยมากเลย แล้วก็เดินมาหยุดอยู่ตรงดอกไม้ <laughs> ดอกไม้ตรงนี้ค่ะ ยะต๋อม ยะต๋อม ขอบคุณค่ะ คุณผัดไทย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมดอกไม้สวยๆ ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ดอกเยอะเลย ใช่ คุณยาย ตอนนี้นะ มันมีแต่ดอกนะคะ ต้นไม้นะ นี่นะ มีแต่ดอกยังไม่มีใบนะคะ นู่นแหละ จนดอกเขาร่วงหมดแหละ เขาถึงจะไอ้นี่นะคะ ไปไหม ไปดูใกล้ๆ ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ แม่ภูตะวัน สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ นะคะ เขาคงไม่ว่าเราหรอกเนาะ เพราะว่าเราอยู่ตรงข้ามไปนี่อยู่ เราอยากให้เห็นไง อยากให้เห็นเนาะนี่ไง นี่ไงคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณยาย สวยไหม คุณยาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนมาดูดอกไม้สวยนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ โอ้สวยมากเลยนี่ มาดูสดๆนี่เนี่ยสวยมากเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ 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 นี่นะคะ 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 นี่ค่ะ จุ่มใหญ่มากเลยเหมือนไอ้ดอกไอ้นั่นเลยเนาะจำปาบ้านเราเนาะ จำปาจำปีบ้านเราเนาะแต่มันใหญ่นะคะ จุ่มใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จุ่มใหญ่มากเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดอกมันบานเต็มที่ก็นั่นนะ นู่น <laughs> มันขึ้นไปไม่เห็น นี่ค่ะ นี่นะเอ้ยสวยมากเลย โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนหลายเด้ออ่อนซ้อนหลาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยเนาะ สวยมากเลย นี่ค่ะ นี่มันอยู่รั้วบ้านเขาค่ะ รั้วบ้านเขาก็สวยนะนี่เอาไม้ทำเนาะ เขาเอาไม้ทำสวยมากเลยค่ะ อ๋อ10 นาทีแล้วเอา10 นาทีก็ลง ตรงไอ้ดอกไม้สวยๆนี่แหละเนาะ <coughs> นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ <coughs> เอ้ยเพลง อู้งามคักอีหลีเด้นี่ คุณชัยวิชิต สวัสดีค่ะเขายังเดินไม่ถึงไหนเลยเขามาจอดอยู่ตรง ไอ้ต้นไม้สวยๆนี่นะดอกไม้สวยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ดูคนเดียวนะคะ เราจะดู ด้วยกันหลายๆคนนะคะ ของสวยงามนะคะ นี่ค่ะ สวยเนาะนี่ สวยนะ สีสวยด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโอ้ยเบาหลายก็หลาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอลงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย